สบายดีสบายดีพี่น้องปกปายเบิร์ดสุขุสุคนพี่น้องจ๋า ตอนนี้อยู่ที่หน้าร้านสาวแสงจันทร์ มื้อนี้ลมลมพี่น้องเบิดมือเบิดคืนเมื่อคืนนี่ก็ลมแฮงพอสมควรเนาะ ส่ำกับพายุลมอโลด อากาศก็เย็นเย็นหนาวหนาว ตอนนี้กำลังสั่งน้ำ อยู่ร้านสาวแสงอยู่เนาะ อากาศเย็นอากาศหนาวก็ยังกินคือเก่าพี่น้อง นอกจากสว่าเป็นหวัด สั่งน้ำกับขนม เนาะ นี่ ขนมที่สั่งไว้ได้แล้วเนาะ อันนี้จะเป็นบราวนี่นะจ๊ะนางหังกะเฮ็ดแล้วใหม่ๆ กับน้ำ ชาเขียวกับชาไทย บราวนี่ นางเฮ็ดนางได้ขายดีเด้อพี่น้องนี่ เนาะ สบายดีสบายดีพี่น้องปกปายเบิร์ดสุกูสุคนพี่น้องจ๋าพบพอกับบ่าวหมีตอนเที่ยงพี่น้อง
สบายดีสบายดี
คู่แฝดมาตะโรงเรียนแล้วกินข้าวแล้วเรียบร้อยแล้ว ก็เลยมาแวะร้านสาวแสง มาเลี้ยงขนมเนาะขนมนางฮังก็อบใหม่ๆ เมื่อวานนี่ก็เฮ็ดเค้กไป สามก้อนก้อนน้อยๆอ่ะ เบิร์ด เมื่อวานนี่กินอยู่ว่าเค้กอ่ะ ช่วงนี้ก็ ลมหนาวพี่น้องเป็นหวัดเป็นไอ ซีมอสบอกว่าบอกกินน้ำ เป็นหวัดเพราะฉะนั้นกินขนม เออนี่ นางขายพี่น้อง ชิ้นละห้าบาท มาเดินลุงเลินมากินขนม กินกับกาแฟ นี่ อาซีมึงดูบราวนี่ ชิ้นละห้าบาท เล็กหน่อยมาสื่อแต่เมื่อวานพุ่นนะ กินข้าวเที่ยงกันยัง
เลี้ยงปลา
ยังบ่ทันกินเลยนะข้าวเที่ยง
อ่ะยังไม่ทันได้กินจนสิบ่ายโมงละ หืม
สบายดีพี่น้อง
ไปหันกล่องมาทางลาวดู เขาบ่ทันได้เฮ็ดกินบ่เขายังบ่ทันได้กินข้าว
ยังบ่ทันอยากเลย อันนี้อันบาวนี่นะเออ
อืม
เรียกว่าอันคนละแนว
บ่าวนี่ มันเป็นรสช็อกโกแลตว่ะ
อืม อืมแซ่บเนาะ
ชิ้นละห้าบาท
มันจะคือที่
อืม อีหยัง
ไม่ต่างกัน
คนละแนว อันนี้มันตะกอน กิน กินกับโอวัลติน
ช่วงกินแต่ของหวาน
เขายังวัน เออเจยคน
เอามาสู้แล้วกินแม่
บ่เจ้าหน้าที่เข้าไปบ่ เจ้าหน้าที่กินน้ำ
แต่ก็เรื่อยๆช่วงนี้อากาศหนาว ชิ้นละห้าบาท
นี่นะเกี่ยวกับขาวเนี่ย
เจ้าแสงมันยังอบเค้กอยู่
กินของง่ายกับพี่น้อง กินของง่ายน้ำตะวันก่อนจะเพิ่นได้ยังกินง่าย
ลุงเลินเพิ่นมาเฮ็ดอ่า มาเฮ็ดงาน อยู่บ้านสาวลอย เนาะ
ทำมันเป็นวันตะวัน
โพดโพอารมณ์ กิน อันนี้จะเป็นอ่า บราวนี่ แอลมอนด์ กินเบิดจากสิ้นนะ นางก็ได้ขายเรื่อยๆอยู่พี่น้อง ขนาดอากาศเย็นนางก็ได้ขายอยู่ แต่ว่าช่วงนี้ ถ้าว่างบ่มีลูกค้านางก็เข้าไปอบขนม ตอนนี้เฮ็ดเค้กอยู่ ซื้อมึงดูตัวดำเนี่ย อืม เมื่อวานก็กินเค้ก เค้กฝอยทอง เค้กส้มฝอยทอง กินข้าวเที่ยงกันยังนะ
ปิ้งปลา
ปิ้งปลา มื้อใดได้เข้าโรงเรียนรอบบ่าย คู่แฝดก็มากินข้าวอยู่อันอยู่บ้านคุณยาย ถ้ามื้อใดบ่ได้เข้าก็คือออกนา ลมแห้งแห้ง มื้อนี้บ่มีไผอยู่นาเด้ มีแต่ยายบุญกับน้องทำ แม่น้องเมยพ่อน้องเมยก็ไปงาน ชาเขียว แก้วละยี่สิบบาท นางก็ได้ขายเรื่อยๆพี่น้อง ถือว่าอยู่โตแล้วก็ พอได้อยู่ มีลูกค้าประจำเนาะ ส่วนใหญ่ช่วงอากาศร้อนๆสิได้ขายดี บราวนี่ เป็นหวัดเป็นไอกินน้ำแห้ง สิเป็นเพิ่มอีก เข้าโรงเรียนกับ ช่วงบ่ายไปบ่ายสอง เลิกได้เหรอจักโมง
สามโมงครึ่ง
หึ
สามโมงครึ่ง
สามโมงครึ่งตอนเย็น เดี๋ยวจะเข้าพาเข้าไปดูในครัว อ้าว
กินข้าว
กินข้าวเด้อ
มามากินข้าวพี่น้องเด้อ
คือจังว่าโต๊ะกินข้าวก็มีอยู่คือบ่กิน
มาได้กินข้าวพี่น้องนางเสร็จเค้ก
มากินบ่แซ่บ
กิน
ข้าวเที่ยง แซ่บพี่น้อง
เฮ็ดงานอยู่หม้องหนึ่งมากินข้าวอยู่หม้องหนึ่ง
ลุง
พอได้กินหาได้แล้วลูก
เลาะ
กินน้ำลูกน้ำหลานเท่านี้แหละ
ยังแซ่บ
มองได้อัน
แกงหน่อไม้ยายรุ่นตินี่
แม่
แม่น
มองได้
อืม
อาหารแซ่บหรอกินมองนั่น
แสดงว่านี่อาหารแซ่บ
อืม
ตำอิหยัง
แกงหน่อไม้
ตำเส้น
ตำเส้น ตำเส้นเล็กจ้ะ
หน่อไม้ใจใจเฮ็ดเพิ่นเนี่ยเพิ่นเฮ็ดเพิ่นออกนะ
แกงหน่อไม้ใส่เห็ดใส่หอย
แม่น
อุ้ยแซ่บๆเลย
หน่อไม้เพิ่นเก็บหน่อไม้สดเด้พี่น้องนี่เพิ่นเก็บเอาแน่นั่น
เพราะว่า ช่วงนี้แซ่บพี่น้อง มันเบิด
ในสวน
มาด้วยแม่
เวลา
นี่แม่เฒ่า
เพิ่นเก็บเอาในสวนนั่นล่ะ
มัน
แม่มันน่ะแม่
ไข่ลูก
โอ้อยู่ถัง เอาเอามา
คุณยายมาแต่ไหนคุณยาย
รอบบ้านแล้วก็ หมู่ เดี๋ยวเห็นคนอยู่ใช้ไปหันคันหมู่ผมมาเห็นน้ำเรา
อืมแม่นอยู่
แล้วก็ไปหาหมู่เรา
โอ้
ของเพิ่นท่านผู้ชมอิหยังแสงซื้อมากินเองหรือมาขายเนี่ย
คือมาขาย
ฮะ ขนม
มาเด้อ
เพิ่นกำลังอบเค้กอยู่ เค้กวันเกิดบ่
แม่น
ข้าวแมลงหาโมง
อบเค้ก
ว่าจะเห็นแบบเห็นค่ะ
เดี๋ยว มาเด้อนัวนะ
มื้อนี้คือแฮ่งกะลมแฮ่งกะหนาวแสง
เอามืออื่นแห้งกินนาววันนี้
เย็นมือแล้วมัน
ฮอดวันที่เท่าไหร่นะเสาเก้าเสาห้า
น้ำน้องอาบบ่ได้แล้วบัดนี้ บ่มีผู้ขี้เหือหรอก
เย็น
พี่ซื่อๆแล้วเขาอยากมาลมเมื่อวานไหม เฮ้ยฉันไปพายกันเอง
หนาว
เอาบอยไฟ
พายต้องใช้ชูชีพเดี๋ยวขยะมันงมหัว
ยายไม่ได้กินข้าวยาย บ่ายมะขาม
ไม่ค่อยกินอาหาร
คุณยายกินข้าวแล้วบ่ายมะขาม มะขามไม่ต้นสุกหรอบ่
เอามาใช้แล้วเขาซื้อมาบอก
อ๋อมะขามอันนี้เด้ มันอยู่
ทำแต่ปิดแล้ว
บางคนคิดว่าสีหวานสีเนาะ
อืมอีวานซื้อมาให้
มื้อนี้ลูกค้าคืออั่นค่อนข้างอยากเงียบแสง
หนาว
มันยำมันยำ
อืมเขาใช้เจ้าเฮ็ดโป
เปลือง
พอดีว่ามีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นอยากให้เฮ็ดแบบโป คนหนึ่งมาซื้ออันน้ำครบสามแก้วแล้วก็ไปหับตำฟรีอยู่หาดสลอยตำทะเล
อ้าว
เดี๋ยวเขาสิเริ่มเฮ็ดแต่เหมือนเดี๋ยวสิเขียนอันนั้นให้
อืม กูครบทำแก้วนะ
อ่ะ
มือละแก้ว
เขาทันได้เริ่มลุงเขาทันได้เริ่มจ้ะ
มือแก้วเออ
เริ่มใหม่เริ่มใหม่
ระวังเป็นเบาหวานนะลุงเลินสิมากินครบสามแก้ว
เริ่มใหม่ลุง เจ้าก็
คนนับอีกเลยครบสามแก้วแล้ว
เพิ่นมาสามหมื่นแล้ว
มือละแก้ว
หาคน
บ่สามแก้วหมายถึงต่อมื้อ
อืม
บ่แม่นสามมื้อ
ก็ได้อยู่ คนเก่ามาซื้อแบบจักมือก็ได้มันครบ
ต่อเนื่อง
แล้วว่าตายพอดีมื้อละสามแก้ว
สามแก้วแม่น เจ้าก็มาหลังๆแล้วก็อย่าใส่น้ำตาลเลยเนาะ
กินน้อยลงน้อยลงว่ะ
อาหารเที่ยงท่านผู้ชม
อืมเกี่ยวกับปิ กินง่ายๆจ้ะลวกผัก
สุกแล้วบ่แซง
ยัง
เสร็จเลย
แต่ว่าอยู่บ้านคุณยายก็ดีอย่างหนึ่งคือ เวลาบ่มีลูกค้าก็เฮ็ดหยังก็ได้เนาะ ว่างก็เฮ็ดขนมขาย แต่กี้น่ะมาบ่ได้เดะมันไกล
ว่างแล้วก็นอนตะกี้ <laughs> นอนเบิดมือ
อันนี้คันว่างก็ซักเสื้อผ้าเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เฮ็ดขนมเฮ็ดเค้ก
ลงมาพี่นะหอดบ่ได้นั่งซ้ำ
มันดูหม่องไทยมันเข้าหม่อง
ก็สบายนะ
อืม
ไม่เห็นนอนมาเห็นแม่
แม่ก็ได้หมู่พร้อมคือว่าบ่มีผู้ขาดเข้าห้านให้พร้อมนะเจ้าเราอยู่อ่ะ
เจ้าน้ำแข็งอะนะ ไปเบิ่งฮะ
แต่ว่าอยู่บ้านคุณยายน่ะมันร่มรื่นเนาะ ต้นไม้หลายมันร่มหลายพี่น้อง
หลายก็ได้กี่ฝุ่น อยู่บ่ได้มันลงทำเมือง
อันนี้เป็นที่พักคุณยาย
เออ
คุณยายกินข้าวกันยังเกาะใบมะขาม
ว่ามะขามกับน้ำตาลมีสองคน
กินง่ายๆนะจ๊ะ
คืนนี่กินข้าวแรงแสงว่าบ่กินบ่อยแม่ข้าวบ่กินบ่นมเหรอ <laughs> กินบ่ขนมเหรอที่นอน
รอบๆมีแต่ต้นไม้พี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นต้นมะขามหวาน
ข้าวแรงจ้ะ
ต้นมะม่วง
ขามก็ได้มาปลูกแต่มันมะขามแต่เรียกออกมาแต่กู
ลมแห้งแห้งเมืองในพี่น้อง อาหารว่างคุณยายก็จะเป็นนี่แหละ
อืมนี่แหละแนวกิน
กินหมาก เคี่ยวหมาก
เรื่องแรงก็สิออกนอนนาไปกินเลยแต่คำเช้านี้เลยแข้งที่รถลงไปชงใส่บาตรแต่เจ็บหัวเข่าหัวขากับชื่อยาเขาเอามาส่งเพิ่นสองมัด
นั่นแหละพี่น้องจ๋ามื้อนี้ก็เข้ามาร้านสาวแสงพี่น้อง เดี๋ยวบ่มีก็สิได้ออกนา
เขาไปที่
เพราะว่ามีแต่ยายบุญกับน้องเหมย เดี๋ยวจะเอาขนมออกไปฝากเนาะ
หลายโคโคอยู่เนาะสองมื้ออะยิ่ง
พี่น้องจ๋าได้มาวันนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศโดยเพียงเท่านี้พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจ
บ่มีไผ ไป สบายดี
ไปแล้ว
นี่จะทำจะน้อยก็สิออกกลางออกครับ
สบายดี
ข่าวออกน้ำวัดกุ้งฮอดความเมื่อไปห้องไปแรงบ่